สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะคะ วันนี้พี่พินี้นะคะก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆมาเล่าให้ฟังแหมเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ บริษัท goldensoft Thailand ได้เปิดทำการเปิดตัวเกมใหม่กันดั้มแหมกันดั้มที่เป็นแฟนๆที่ ถามถึงกันเข้ามาเรื่อยๆนะคะว่าเกมนี้เมื่อไหร่จะเข้ามาเปิดเมืองไทยสักทีแน่นอนว่าวันที่ 16 มิถุนายนนี้เตรียม closed beta กันได้แล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะทางกันดั้มก็เปิดเว็บไซต์ค่ะ สามารถให้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ sdgo.in.th นะคะ ภายในเว็บนี้ก็จะมีเรื่องราวต่างๆของกันดั้มนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ที่มานะคะ การควบคุมเกมโรงเก็บหุ่นหรือว่าผสมหุ่นโหมดการเล่นต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในเว็บไซต์ครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะ และสำหรับงานที่เขาเปิดตัวกันไปนี้นะคะ เขายังได้เชิญเหล่าพันธมิตรมาด้วยไม่ว่าจะเป็นเด็กดีมทอยแล้วก็สยามอินเตอร์คอมิกที่ทำเกี่ยวกับการ์ตูนนี้นะคะ มาผนึกกำลังเพื่อที่จะสร้าง community ของกันดั้มให้ใหญ่ขึ้นเลย และยังไงนะคะ ก็พบกันวันที่ 16 มิถุนายนกับการ closed beta ของกันดั้มสวัสดีค่ะ